แปดครับเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาครับถ้าความผิดฐานหมิ่นประมาทได้กระทำโดยการโฆษณาด้วยเอกสารภาพวาดภาพระบายสีภาพยนตร์ภาพหรือตัวอักษรที่ทำให้ปรากฏด้วยไม่ว่าด้วยวิธีใดๆแผ่นเสียงหรือสิ่งบันทึกเสียงบันทึกภาพหรือบันทึกอักษรกระทำโดยการกระจายเสียงหรือการกระจายภาพหรือโดยกระทำการป่าวประกาศด้วยวิธีอื่นผู้กระทำต้องระวังโทษมาตราสามสองแปดนะครับก็เป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานั่นเองนะครับโดยการโฆษณานะครับก็หมายถึงการทำการเผยแพร่ข้อความหมิ่นประมาทออกไปยังสาธารณชนหรือประชาชนทั่วๆไปครับตัวอย่างเช่นเขียนข้อความหมิ่นประมาทลงในสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆอย่างเช่นการนำหนังสือพิมพ์ไปแจกโดยทราบว่ามีเนื้อหาข้อความหมิ่นประมาทโจทก์นะครับก็ถือได้ว่าเป็นการกระจายข่าวไปสู่สาธารณชนหรือประชาชนทั่วไปแล้วครับจึงเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาครับต่อไปมาตราสามสองเก้าครับเป็นกรณีไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทครับผู้ใดแสดงความคิดเห็นหรือข้อความโดยสุจริตอนุหนึ่งเพื่อความชอบธรรมป้องกันตนหรือป้องกันส่วนได้เสียเกี่ยวกับตนตามคลองธรรมครับอนุสองในฐานะเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติการตามหน้าที่อนุสามติชมด้วยความเป็นธรรมซึ่งบุคคลหรือสิ่งใดอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำหรืออนุสี่ในการแจ้งข่าวด้วยความเป็นธรรมเรื่องการดำเนินการอันเปิดเผยในศาลหรือในการประชุมผู้นั้นไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทครับมาตราสามสองเก้าก็เป็นบทยกเว้นความรับผิดในความผิดฐานหมิ่นประมาทนั่นเองโดยคำว่าสุจริตนะครับก็ต้องหมายถึงกรณีที่กล่าวโดยเชื่อว่าเป็นความจริงครับแม้ว่าจะกล่าวด้วยความเข้าใจผิดก็ตามนะครับแต่ถ้ากล่าวโดยรู้ว่าเป็นความเท็จเนี่ยก็ถือว่าไม่สุจริตแม้ข้อเท็จจริงตามที่กล่าวจะเป็นความจริงก็ตามครับเช่นเขียนข้อความลงในหนังสือพิมพ์ว่าโจทก์เนี่ยเป็นคนที่ขี้โกงนะครับเพราะไม่พอใจที่โจทก์ไม่ยอมจ่ายเงินสวัสดิการของโรงพิมพ์ให้เนี่ยแม้จะเป็นเรื่องจริงครับจำเลยก็ไม่ได้รับความคุ้มครองตามมาตรานี้ครับโดยเหตุยกเว้นความรับผิดนะครับอนุหนึ่งเพื่อความชอบธรรมป้องกันส่วนได้เสียของตนนะครับก็หมายถึงเพื่อความถูกต้องตามศีลธรรมหรือตามกฎหมายนะเช่นจำเลยถูกสอบสวนทางวินัยนะครับได้ชี้แจงต่อกรรมการผู้สอบสวนว่าถูกผู้เสียหายแบล็กเมลนะครับจึงไม่เป็นความผิดหมิ่นประมาทผู้เสียหายครับส่วนอนุสองครับในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติการตามหน้าที่ครับเช่นผู้บังคับบัญชาครับรายงานความประพฤติของผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ผิดหมิ่นประมาทครับส่วนอนุสามครับติชมด้วยความเป็นธรรมครับตัวอย่างเช่นจำเลยครับนำแถบบันทึกเสียงที่ผู้ชายพูดกับผู้หญิงในลักษณะของการให้สัมภาษณ์เป็นใจความว่าผู้เสียหายเนี่ยได้ลักลอบได้เสียกับพระภิกษุชอช้างครับเจ้าอาวาสวัดเป็นการกระทำในการแสดงข้อความโดยสุจริตด้วยความเป็นธรรมอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำได้ครับตามมาตราสามสองเก้าอนุสามจึงไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทครับต่อไปมาตราสามสามศูนย์เป็นกรณีผู้หมิ่นประมาทพิสูจน์ความจริงครับในกรณีหมิ่นประมาทถ้าผู้ถูกหาว่ากระทำความผิดพิสูจน์ได้ว่าข้อที่หาว่าเป็นหมิ่นประมาทนั้นเป็นความจริง ผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ ส่วนวรรคสองครับแต่ห้ามไม่ให้พิสูจน์ถ้าข้อที่หาว่าเป็นประมาทนั้นเป็นการใส่ความในเรื่องส่วนตัวและการพิสูจน์จะไม่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนครับการพิสูจน์ความจริงเพื่อยกเว้นโทษนะครับสามารถทำได้ครับเว้นแต่จะเข้าข้อเงื่อนไขห้ามไม่ให้พิสูจน์ตามวรรคสองนะครับดังนั้นแล้วการพิสูจน์ความจริงอ่ะจึงเป็นหลักครับส่วนการห้ามไม่ให้พิสูจน์อ่ะถือว่าเป็นข้อยกเว้นนะครับโดยมีข้อยกเว้นห้ามไม่ให้พิสูจน์ถ้าปรากฏว่าอนุหนึ่งครับพิสูจน์ในเรื่องส่วนตัวและ อนุสองครับไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนครับในกฎหมายใช้คำว่าและนะครับดังนั้นแล้วจะต้องครบองค์ประกอบทั้งสองข้อนะครับก็คือพิสูจน์ในเรื่องส่วนตัวและไม่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนนะครับซึ่งคำว่าเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับหน้าที่การงานของผู้ถูกดูหมิ่นต่อไปมาตราสามสามสี่ครับเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริตผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ครับการกระทำก็คือการเอาไปครับการเอาไปนี่หมายถึงการแย่งการครอบครองทรัพย์ไปจากผู้อื่นครับโดยทรัพย์นั้นจะต้องอยู่ในความครอบครองของผู้อื่นครับหมายถึงขณะที่เอาไปจะต้องมีผู้อื่นครอบครองทรัพย์นั้นอยู่ครับไม่ใช่ทรัพย์ที่ไม่มีเจ้าของนะครับซึ่งยังไม่มีผู้ใดครอบครองครับตัวอย่างเช่นกรณีที่ทรัพย์สินหายครับหากเก็บได้และไม่ส่งคืนเจ้าของเนี่ยก็มีความผิดฐานยักยอกทรัพย์สินหายครับแต่ไม่ผิดฐานลักทรัพย์นั่นเองโดยการครอบครองก็คือการยึดถือทรัพย์ไว้โดยเจตนาที่จะยึดถือเพื่อตนนะครับโดยผู้กระทำจะต้องเข้าครอบครองทรัพย์ที่ลักด้วยครับไม่ใช่เพียงแต่แต่ต้องหยิบฉวยโดยที่ไม่มีเจตนาครอบครองครับ ตัวอย่างเช่นจำเลยครับเมาสุราแล้วหยิบทรัพย์ของผู้เสียหายมาเตะเล่นจนทรัพย์เสียหายครับอย่างนี้ก็ไม่ผิดลักทรัพย์ครับแต่อาจจะผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ได้ครับต่อไปมาตราสามสามห้าครับเป็นการลักทรัพย์ในเหตุฉกรรจ์ครับผู้ใดลักทรัพย์อนุหนึ่งในเวลากลางคืนอนุสองในที่หรือบริเวณที่มีเหตุเพลิงไหม้การระเบิดอุทกภัยหรือในที่ที่บริเวณที่มีอุบัติเหตุส่วนอนุสามครับโดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์อนุสี่ครับโดยเข้าทางช่องทางซึ่งได้ทำขึ้นอนุสี่ครับโดยเข้าทางช่องทางซึ่งได้ทำขึ้นโดยไม่ได้จำนงให้เป็นทางคนเข้าครับหรือเข้าทางช่องทางซึ่งผู้เป็นใจเปิดไว้ให้ครับส่วนอนุห้าครับโดยแปลงตัวหรือปลอมตัวเป็นผู้อื่นมอมหน้าหรือทำด้วยประการอื่นเพื่อไม่ให้เห็นหรือจำหน้าได้ครับอนุหกครับโดยลวงว่าเป็นเจ้าพนักงานอนุเจ็ดครับโดยมีอาวุธหรือโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปครับอนุแปดในเคหสถานสถานที่ราชการหรือสถานที่ที่จัดไว้เพื่อให้บริการสาธารณะที่ตนได้เข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือซ่อนตัวอยู่ในสถานที่นั้นๆครับอนุเก้าในสถานที่บูชาสาธารณะสถานีรถไฟท่าอากาศยานที่จอดรถหรือเรือสาธารณะสาธารณสถานสำหรับขนถ่ายสินค้าหรือในยวดยานสาธารณะอนุสิบครับที่ใช้หรือมีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์อนุสิบเอ็ดที่เป็นของนายจ้างหรือที่อยู่ในความครอบครองของนายจ้าง อนุสิบสองที่เป็นของผู้มีอาชีพกสิกรรมบรรดาที่เป็นผลิตภัณฑ์พืชพันธุ์สัตว์หรือเครื่องมืออันมีไว้สำหรับประกอบกสิกรรมหรือได้มาจากการกสิกรรมนั้นในมาตราสามสามห้านะครับก็เป็นเหตุฉกรรจ์ในกรณีความผิดฐานลักทรัพย์นั่นเองนะครับตรงนี้ก็จำไปในแต่ละอนุมาตรานะครับ